ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟตที่กำลัง มีการใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับ ในวงการโซลาร์เซลล์นะหรือรถไฟฟ้านะครับ ทุกวันนี้กำลังเป็นที่นิยมทีนี้ หลาย ๆ ท่านนะครับก็ได้ซื้อแบตเตอรี่พวกนี้มา ตัวนี้เป็นเซลล์แบตเตอรี่ไซส์ 32650 นะครับ มี 2 เซลล์ก็จริงนะแต่ต่อเป็นระบบ 1S นะครับ แรงดันก็อยู่ที่ 3.2 3.3 โวลต์นะครับนะทีนี้ก็ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางท่านนะครับที่ได้แบตเตอรี่มาแต่ว่า ก็ยังไม่พร้อมนะครับที่จะประกอบแบตเตอรี่ทีนี้ก็กลัวแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ จะเก็บแบตเตอรี่ยังไง จะชาร์จให้เต็มหรือจะชาร์จอย่างไรนะถ้าเรายังไม่พร้อมประกอบแบตเตอรี่วันนี้ SEMI LAB มีคำตอบให้ก็คือให้ท่านชาร์จ นะตอน ลำดับแรกเลยนะครับก็คือ ให้ท่านเลือกชนิดของแบตเตอรี่ให้ถูกนะ LiFe นะแล้วแต่จะเรียกนะครับตัวนี้นะ บางท่านก็เรียก LiPo LiPo แต่ผมกลัวมันจะไปสับสนกับแบต LiPo นะครับหรือเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นั่นเองนะผมก็เลยเรียก LiFe ก็แล้วกันนะครับนะ หรือลิเธียมฟอสเฟตถ้าเรียกเป็นไทยนะครับนะทีนี้นะครับปกติแล้วโหมดชาร์จของ iMax B6AC นะจะใช้โหมดนะครับโหมดชาร์จธรรมดา แต่ทีนี้มันมีโหมดหนึ่ง นะที่เอาไว้ชาร์จสำหรับเก็บแบตเตอรี่นะครับเก็บแบตเตอรี่นะก็คือโหมดนี้นะครับนะเลือกชนิดของแบตเตอรี่เข้ามาแล้วก็มาเลือกโหมดในการชาร์จนะครับ กดปุ่ม Eng นะครับ ตรงนี้นะปุ่ม Eng นะครับ นะมันก็จะมี balance ชาร์จแบบ balance ก็จะต้องต่อสายชาร์จ balance เข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี fast charge นะครับ มี storage นี่แหละตัวนี้แหละนะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เพื่อเก็บนะเพื่อเก็บเวลาเราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นานๆนะเราจะชาร์จในโหมดนี้นะครับโหมด storage นะก็เข้าโหมด storage เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการให้ตั้งค่ากระแสในการชาร์จนะครับ แล้วก็ระบบแรงดันของแบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จ อันนี้ผมแจ้งไว้แล้วว่า ตัวนี้เป็นระบบ 1S นะครับ ระบบ 1S นะถึงจะเป็น 2 เซลล์ก็ตาม แต่ไม่ได้อนุกรมกันนะครับ เขาจะมองที่ว่าเราอนุกรมแบตไหม ถ้า 2 เซลล์แต่ต่อขนานกันก็ยังเป็นระบบ 1S นะครับ หรือ 1 เซลล์เราก็เรียกว่าระบบ 1S เหมือนเดิม นะหรือจะเป็น 3 เซลล์นะแต่ถ้ายังขนานกันอยู่นะเราก็เรียก 1S เหมือนเดิม เพียงแต่ว่านะในส่วนของกระแสหรือค่าความจุนะครับของแบตเตอรี่นั้นนะแอมป์เอาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะสรุปเป็นระบบ 1S นะครับเพราะขนานกันอยู่บวกใส่บวกนะครับลบใส่ลบนะอ่ะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับตั้งค่ากระแสในการชาร์จนะครับลองตั้งค่าดูกดปุ่มที่ปุ่ม start ตัวนี้นะครับ มันก็จะกระพริบกระพริบเราก็ลองตั้งขึ้นไป นะตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่ถ้าโหมด storage นะครับ อันนี้ผมกดเพิ่มแล้วนะดังตีดตีดเนี่ย สรุปว่าตั้งได้สูงสุดที่ 1 แอมป์นะครับ ตั้งได้สูงสุดที่ 1 แอมป์นะ 1 แอมป์นะครับสำหรับในการชาร์จในโหมดนี้ นะ เหลือเฟือนะครับ เพราะตัวนี้ต่อเซลล์ก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 แอมป์ตีง่ายๆ กลมๆก็ 5 แอมป์นะครับ2เซลล์ก็ 10 แอมป์อาว นะครับนะตั้งไว้ที่ 1 แอมป์เพราะมันตั้งได้สูงสุดแค่นี้นะครับ ที่จริงมันชาร์จได้ที่ 1C เลยนะครับสำหรับลิเธียมฟอสเฟตนะสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับ นะ ไซส์ขนาดเท่าไหร่ตัวนี้เป็น 32650 นะครับ 32650เป็นขนาดของเขา diameter นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิล65 นะครับ ก็คือ 65 มิล จะไซส์ขนาดเดียวกันกับเจ้าตัว ถ่านขนาด 18650 นะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับ 3.7 เนี่ย นะครับ ชาร์จเต็มก็ที่ 4.2 นะอันนี้ผมไม่ได้แกะให้ดูนะ เพราะว่ามันจะใส่ bracket ตัวนี้รางแบตเตอรี่นั่นเอง ความยาวเท่ากันนะครับ 65 มิลนะส่วน diameter มันจะโตๆหน่อยนะ เพราะตัวนี้ 32 มิลนะครับ ตัวนี้เป็น 18 มิลลิเมตรนะครับนะ โอเคนะครับ เรื่องของตัวเลขนะ เดี๋ยวบางท่านสับสนไปว่า ไอ้ที่เป็น 32650 นี่เป็นลิเธียมฟอสเฟตอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมก็เคยได้นำเสนอไปแล้ว ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนก็มีนะครับไซส์ 32650 เพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ แต่เจ้าตัวแรงดันนี้ต่างหากนะครับนะที่จะเป็นตัวบ่งบอก คร่าวๆอีกอย่างหนึ่งว่าถ้า 3.2 โวลต์นะเป็นลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้ชาร์จเต็มที่ 3.6 โวลต์นะครับถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตแต่ถ้าเป็นลิเธียมไอออนนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ 32650 หรือ 18650 26650 ที่เคยนำเสนอไป ตัวนี้ก็ชาร์จเต็มที่ 4.2 โวลต์นะครับแต่ nominal voltage หรือแรงดันปกติก็จะอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานที่เราควรจะรู้นะครับถ้าจะเล่นแบตเตอรี่นะพื้นฐาน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่มาแจ้งมาคุยกันนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันอ่ะแรงกระแสนะครับตั้งที่ 1 แอมป์นะครับตั้งที่ 1 แอมป์เพราะตั้งในสูงสุดแค่นี้นะครับนะส่วนแรงดันนะครับระบบแรงดันนะกดที่ปุ่ม start อีกครั้งหนึ่งก็จะมากระพริบที่ ตำแหน่งของการตั้งค่าแรงดันเป็นระบบ 1S นะครับโอเค กด นะถ้าจะชาร์จนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องต่อสายชาร์จให้ถูกต้องนะดำก็ใส่ขั้วลบเข้าไปนะครับนะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่ แดงก็ใส่ที่ขั้วบวกนะครับ ชาร์จง่ายๆ สไตล์ SEMI LAB นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะจากนั้นจะชาร์จทำไงนะครับใครที่ใช้ iMac อยู่ก็คงจะรู้กดที่ปุ่ม Start แช่ไว้นะครับ ปุ่มนี้นะ แบตเตอรี่เช็คนะครับเป็นระบบ 1S นะครับที่เราจะใช้งาน confirm ไหมหรือ Cancel นะครับนะ confirm นะก็กด Enter ตรงนี้ถ้า Cancel ก็กด Stop นะครับเราจะชาร์จเราก็กด Enter นะครับนะมันก็จะเริ่มทำการชาร์จแล้วนะครับนะ ลืมวัดแรงดันให้ดู กด Cancel ก่อนกด Stop ก่อนนะครับ ดูค่าแรงดันกันหน่อยนะครับก่อนที่จะทำการชาร์จนะครับ ขาตั้งกล้องก็ลืมนะครับนะออกนอกพื้นที่แล้วลืมขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวจะวัดแรงดันแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะครับตั้งย่านวัดแรงดันนะครับ V แล้วก็มีขีดเครื่องหมายนะครับเส้นปะเส้นตรงนะครับวัดแรงดันไฟตรงนั่นเองนะครับก็ทำการวัดเลยนะครับ การวัดแรงดันนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2.8 โวลต์นะครับ 2.8 โวลต์มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะจะใช้จนแรงดันต่ำสุดได้ถึงที่เท่าไหร่นะครับนะตามสเปคก็ 2 โวลต์นะครับแต่เป็น critical นะครับคันวิกฤตในการใช้งานก็ไม่ควรใช้ถึงขนาดนั้น ถามว่า SEMI LAB ใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับที่ใช้งานอยู่ก็ไม่ต่ำกว่า 2.5 นะครับ 2.5 หรือ 2.7 นะครับอยู่ประมาณนี้นะถ้าปลอดภัย safe เลยก็ 2.7 นะครับ ใช้ เต็มที่เต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับลิเธียมฟอสเฟตนะโอเคนะครับ 2.8 โวลต์เราได้ทราบค่าไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็กดชาร์จนะครับตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับกดแช่ทิ้งไว้ นะแบตเตอรี่เช็คนะครับ confirm ไหม confirm กด enter นะ เครื่องก็จะเริ่มทำการชาร์จนะครับชาร์จที่กระแสสูงสุดนะครับแรงดันของแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 3.3 โวลต์นะครับนะ 3.3 แต่นะครับเราชาร์จด้วยโหมดเนี้ย นะมันจะเต็มที่เท่าไหร่โหมดที่เราชาร์จเป็นโหมด storage นะครับชาร์จเพื่อเก็บนะเวลาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นานๆเราจะใช้เพื่อเก็บเราจะใช้โหมดนี้ไปดูแรงดันชาร์จสูงสุดที่เขาจะตัดการชาร์จออกจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูกันนะครับโดยกดที่ปุ่ม DEX นะครับปุ่มนี้นะ ปุ่ม DEX เงาสะท้อนนิดนึงนะครับเปิดไฟที่กล่อง End Voltage จะชาร์จจนไปถึงแรงดันที่ 3.3 โวลต์นะครับนะตอนนี้ได้ที่แรงดัน 3.28 โวลต์นะครับ 3.28 โวลต์นะแต่ไม่ต้องตกอกตกใจอะไรนะครับ ที่เมื่อกี้ได้ที่3ไม่ใช่ 3 เมื่อกี้ได้ 2.8 โวลต์ทีนี้เราอัดกระแสชาร์จเข้าไปนะครับ แรงดันก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ถ้ายังมีกระแสไหลอยู่นะถึงจะเป็นระดับที่แรงดัน 3.3 โวลต์ก็ตาม เครื่องนะครับ ก็จะถูกโปรแกรมหรือถูกสั่งงานให้ทำการชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนแรงดันตรงเนี้ยนะเป็น 0.00 นะครับนะตรงนี้จะเป็น 3.2 3.8 3.8 ไม่ได้เพราะมันเต็มที่ 3.3 ใช่ไหมเมื่อกี้นะอาจจะเป็น 3.1 3.2 แต่ถ้ายังคงมีแรงดันไหลนะหรือจะเป็น 3.3 แต่ถ้ายังคงมีแรงดันไหลกระแสไหลไม่ใช่แรงดัน กระแสตรงนี้ไหลอยู่นะครับนะเครื่องก็จะชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการสังเกตว่าเอ๊ะมันใกล้จะเต็มหรือยังให้มาดูกระแสตรงนี้ นะตรงนี้นะครับนะตรงนี้ นะแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือค่าความจุของแบตเตอรี่นะเป็นแอมป์อนั่นเองที่เป็นมิลลิแอมนั่นเองนะหน่วยเป็นมิลลิแอมนะครับ31มิลลิแอมนั่นเองที่ชาร์จเข้าไปแล้วนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะ2นาที ตรงนี้ก็จะเป็นวินาที 4 วินาที 5 วินาทีนะต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆ จะบอกเป็นนาทีแล้วก็วินาทีนะครับนะตรงนี้เป็นมิลลิแอมนะครับหน่วยเป็นมิลลิแอมนะก็ปล่อยให้เครื่องเขาชาร์จ ไปเรื่อยๆนะจนมาสิ้นสุดที่แรงดัน 3.3 โวลต์เพราะฉะนั้นชาร์จแบตเตอรี่นะลิเธียมฟอสเฟตเพื่อทำการเก็บนะไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ชาร์จเพื่อเก็บนะกรณีที่เราได้แบตมาต้องการ balance เซลล์ร่วมกัน balance เสร็จชาร์จนะเพื่อเก็บนี่แหละใช้โหมดนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับโหมดนี้กระแสในการชาร์จนะมันจะน้อยๆหน่อยนะที่จริงตัวนี้อัดได้ถึง 5 แอมป์นะถ้าชาร์จปกตินะครับ 0.1 ถึง 5 แอมป์นะครับถ้าเราชาร์จด้วยโหมดชาร์จปกตินะแต่ถ้าชาร์จเพื่อเก็บนะเพื่อถนอมแบตเตอรี่เขาก็จะค่อยประจุไฟเข้าไปทีละน้อยๆนะครับในที่นี้ก็คือไม่เกินที่ 1 แอมป์นะที่ผมได้ตั้งให้ดูแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามให้สำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อสงสัยนะครับ ในส่วนที่ผมยังไม่ได้อธิบายนะหากสงสัยยังไงก็ กลับเปิดกลับไปกลับมาดูได้ หรือจะโหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube ตัวนี้นะเอาไปไว้ดูก็ได้เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านไหนมีข้อคิดเห็นยังไงนะอยากร่วมแชร์ประสบการณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่เพื่อเก็บนะสามารถ พิมพ์คอมเมนต์สอบถาม หรือแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ